4 ล้านเนาะ
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้ก็
ถ้าคอยถูกขนาดนั้น
มาทักทายกันไม่ได้เจอกันหลายวัน ยุ่งๆนะคะ แล้วก็ไม่สบายด้วย เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะพาไปเที่ยวไหนมั่ง โอ้ยวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นฝั่งโน้นเนาะ วันนี้ออกมา ทานข้าวค่ะ ออกมาทานข้าวแล้วก็มาเล่นกับ กลุ่มเพื่อนๆคนรู้จักนะคะลูกค้าวีซ่ามั่ง แล้วก็คนรู้จักมั่ง นะอารมณ์ดีตอนเช้าๆนะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศดี นะคะ แล้วก็ช่วงวันที่ 10 11 นะคะ ที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะ ก็ ช่วงประมาณจอมเทียนซอย 10 นะคะเขาก็จะมี งาน ปลาหมึก Fair Festival ค่ะ นะคะ อยู่ในช่วง ซอย 10 นะคะเขาก็จะมี เยอะแยะเลย นะมีงาน Seafood Fair Festival เป็นงานปลาหมึกนะคะ Fish Fair นะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้ว โอ้ยวันนี้อากาศดี มากมาก อากาศดีจังเลย มีตะกร้าจักสาน อากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ ตอนเช้าๆ เดี๋ยวพาเดินเล่นน้อยหนึ่งค่ะ อากาศดีดีค่ะ สู้ๆ เพื่อนค่ะ คนรู้จัก นิสัยดีมากเลยคนอุดรนะคะ แล้วก็ พี่เขาขายปลาหมึกอยู่ที่นี่หลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็ อุ๊ยจริงๆเขามีฐานะนะคะ เห็นขายปลาหมึกงี้เขามีตึกนะคะ มีตึกนะคะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ ลมแรงนะคะ แล้วก็เหมือนฝนจะตกนะ โอ้ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็น วัน ท้องฟ้า ขมุกขมัวแบบนี้ค่ะ เขาไม่เปิดเตียงนะคะ ลมก็จะแรงๆหน่อยนะคะ สภาพอย่างที่เห็นนะ วันนี้เขาไม่เปิดเตียงกันนะ เนื่องจากหญิงไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะ ก็จะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ สักพักหนึ่งก็จะไปนั่งทำงานค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดู ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ทุกครั้งที่หญิงลงนะคะ คลิปให้ดูก็จะ เข้ามาให้กำลังใจตลอดหลายคนเลยนะคะ เป็น FC ที่ดีมากเลย แล้วก็ สนับสนุนหญิงโดยการที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ จำได้หมดเลยค่ะทุกคนนะ FC น่ารักน่ารักคนไหนมั่งนะคะหญิงจำได้หมดเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้เดินออกกำลังกายตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ไว้เคลียร์งานเสร็จนะคะ มีเวลาหญิงก็จะ เดินออกกำลังกายแล้วก็ เอาบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ มาให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนนะคะ
ราคา
ได้ดู
เราบริการให้กับท่านวันนี้เพียง300 บาทเท่านั้นขอเชิญเลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ สละเวลาของท่านเพียงสักนิดหนึ่งเพื่อดวงตา ของท่านเองจากศูนย์แว่นตานิตยาการแว่น วันนี้นะครับเราตั้งศูนย์บริการให้
วันนี้น้ำลดนะคะ น้ำลดลงไปเยอะเลยค่ะ
สนจิตสนใจยกมือดักกวักมาเรียกกันได้เลยนะครับ มาโกมาโก โบกิโลกรัมต่อบาทโบกิโลกรัมต่อบาท
มะม่วงถูกนะคะ 4 กิโลกรัม 100 บาท 4 กิโลกรัม 100 บาท ถือว่าถูกมากๆค่ะ อากาศเย็นเย็นค่ะ เย็นสบายมากๆเลย บรรยากาศน่านั่งมากๆเลย แต่สักพักหนึ่งฝนน่าจะตกนะคะ เพราะว่ามี ครึ้ม นะ ช่วงวันที่ 10 11 นะคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสมาพัทยาก็มีงานปลาหมึกนะคะ แล้วก็ซีฟู้ดนะคะ อยู่ประมาณ แถว หาดจอมเทียนค่ะ น่าจะเป็น แถว ตลาดประมงนะคะ ตลาดประมง ชุมชนชาวประมงนะคะ ก็จะมีงาน Pride ด้วยนะคะ งานLGBTQ+ นะคะ แล้วก็อะไรต่างๆนะ ก็จะมีเยอะพอสมควร นะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยว
อย่าลงซ้าย
พี่เขาเล่นด้วย สนุกสนาน โอ้ยอากาศดีจังเลยค่ะ อากาศดีดี ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ก็มาเที่ยวพัทยานะคะ หาดจอมเทียนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ บรรยากาศสวยๆ วันนี้คนไทยก็มาเที่ยวกันเยอะนะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ หยุดยาวที่ผ่านมานี่คือรถติดนะคะหลายวันเลยนะคะ ในเขตพื้นที่หาดจอมเทียนคือเต็มทุกเตียงค่ะ เพิ่งเห็นวันนี้แหละค่ะมีที่ว่างนะคะ ถ้าตามปกติคนก็จะเยอะแล้วก็จะเต็มกันไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะคะ คนก็จะเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ กับบรรยากาศสวยๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยา เดี๋ยวหญิงจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ